ซอสก๋วยเตี๋ยวต้มยำใครทำก็อร่อยนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น ลองทำกันดูนะเพื่อน ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่ามันอร่อยไม่ต้องปรุง ได้มาจากช่องออฟลูกแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะตัวเองเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำพริกเผาต้มยำนะคะ 450 กรัม น้ำตาลทราย กุ้งใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะตัวเอง 125 กรัม น้ำปลา 150 กรัม น้ำมะนาว 150 กรัม คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะปรุงรสต่อด้วย นมข้นจืดตานกเหยี่ยวอีก 500 กรัม คนให้เข้ากันแค่นี้คือเสร็จแล้ว ไม่ต้องไปตั้งเตาใดๆทั้งสิ้นนะตัวเอง เอาไปใส่ในน้ำก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามสัก2กระบวยคือเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลย ทีนี้เราก็มาเตรียมหั่นผักนะเราอยากชิมว่ามันอร่อยจริงๆ อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าอร่อยไม่ต้องปรุงนะคะ ใช้ผักตามชอบ วันนี้กุ้งชอบกินเส้นหมี่นะคะ ก็ลวกเส้นหมี่ลวกผักคะน้าถั่วฝักยาวตามชอบเลยค่ะ เนื้อสัตว์ตามชอบ และที่วันนี้เครื่องเราก็ไม่ครบนั่นเองถั่วลิสงอะไรก็ไม่มีนะคะ เพื่อนชอบ กุ้งหมึกแผ่นกงแผ่นเกี๊ยวใส่ได้ตามชอบ อันนี้ทำตามเท่าที่เรามีนะคะ1ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแนะนำให้ใส่ไปสัก2กระบวยเลยนะตัวเอง คือเขาบอกเลยว่าเขาเข้มข้น ไม่ต้องปรุงเลย เขาจะแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหวานแบบหวานมันลงตัว มันไม่ต้องปรุงรสต้มยำเลยอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ขนาดวันนี้กุ้งแบบเครื่องไม่ครบนะยังอร่อยเลยอะสูตรนี้นะ เพื่อนสามารถเอาไปเป็นต้มยำน้ำข้นใส่กุ้งใส่หมึกคือจบเลยนะ ไม่ต้องปรุงเขาแล้วอะกินแบบนี้คืออร่อยเป็นต้มยำน้ำข้นได้เลย ลองทำกันดูนะคะ